การค่ะปีจดทะเบียนปี 2024 หมายเลขทะเบียน1กไก่ปพานค่ะ 7946 นะคะนราธิวาสนะคะกับซ้ายขวาครูดเลขไมล์ 23,000 กว่ากิโล
กำซ้ายขวาคูดค่ะคุณลูกค้าค่าขนย้ายเช็คต้นมีด้วยนะ 23,000 กิโล Yamaha Grand Filano 24.24 ราคา 34,000 บาท
หนึ่งท่านเปลี่ยน
ขอบพระคุณมากค่ะ 24,000 5,000ราคาเปลี่ยนค่ะ6,000ราคาเปลี่ยนล้าน7,000ราคาเปลี่ยนออนไลน์ค่ะ27,000ราคาออนไลน์สู้กับไปได้ค่ะ 8,000 9,000ราคาเปลี่ยนค่ะ29,000ราคาเปลี่ยนล้านสู้กับไปได้ค่ะ40,000ค่ะ40,000
เปลี่ยน
บาทลานประมูลค่ะ40,000 บาทราคา1,000ราคาเปลี่ยนค่ะออนไลน์สู้มานะ2,000ราคาเปลี่ยนล้าน42,000ราคาเปลี่ยนล้านออนไลน์สู้ต่อกดได้ค่ะ42,000ลานประมูลนะออนไลน์ค่ะสู้ต่อ
เปลี่ยน
bid มาใหม่รบกวนอีกครั้งค่ะ42,000ลานประมูลเป็นราคาตอนนี้นะ3ออนไลน์ราคาเปลี่ยนขอบคุณมากค่ะออนไลน์43,000ราคาออนไลน์สู้มาที่ลานสู้ไหมสู้ต่อยกใหม่กดใหม่ได้ค่ะ43,000 บาทซีอีกท่านออนไลน์ราคาเปลี่ยนไปต่อแน่44,000เป็นราคาตอนนี้44,000นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
5ค่ะราคาเปลี่ยนยังซื้อได้รีบกดรีบยกเลยเสียดายนะ6,000ราคาเปลี่ยนค่ะ46,000ราคาไปต่อซื้อต่อกดต่อได้ค่ะ46,000 7 7 7 7,000ล้อค่ะ47,000ราคาออนไลน์ราคาเปลี่ยนแล้ว47,000
อะไรค่ะ
บาทนับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
47,000 บาทนับสอง 8ราคาเปลี่ยนไปต่อไหมฮะยังซื้อได้ยกได้กดได้นะ48,000ราคาออนไลน์48,000นับหนึ่ง
สองออนไลน์ น้ำหนึ่ง
48,000นับสองซื้อต่อไปต่อเชิญได้48,000ที่ออนไลน์หมายเลข30231ออนไลน์นับ3ขายค่ะ
ตลกขาย 48,000 บาทค่ะและได้ไป 30231 30231 ประมูลได้ไป 48,000 บาทยินดีด้วยนะคะ